ขอสวัสดียามเย็นครับผมพี่น้องสายเขียวทุกท่านนะครับ วันนี้จะพาพี่น้องมาดูความยิ่งใหญ่อลังการ ของต้นยางนาต้นนี้ครับ โอ้โห เราๆสัก เจ็ดถึงแปด คนโอบนะครับผม สวยงามมากครับผม อลังการยิ่งใหญ่มากๆ พี่น้องเคยเห็นต้นยางนาใหญ่ขนาดนี้ไหมครับ ดูครับเต็มหน้าจอเลยครับผม <laughs> โอ้โหนี่ครับชาวบ้านเขาเอาผ้านะฮะมา ทำเป็นเชิงสัญลักษณ์เพื่อ เป็นการเคารพบูชานะครับ เดี๋ยวให้พี่น้องดูภาพกว้างๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนี่ครับ ผมต้องถอยออกมาไกลนะฮะถึงโอ้โหขนาดขนาดถอยออกมาไกลยังเต็มหน้าจอเลยครับ ด้วยคาดคะเนด้วยสายตาผมว่าสัก เจ็ดถึงแปด คนหรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ เจ็ดถึงแปด คนโอบ ดีไม่ดีอาจจะถึงสิบคนโอบนะครับผม เห็นเขาเขียนในป้ายบอกว่าอายุมากกว่าสามร้อยปี โอ้โหนะครับผม สุดยอดมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวเดินสักสามรอบนะฮะเดินวนสามรอบเลย โอ้โหเดี๋ยวฮะ ไปที่ไหนผมก็ต้องไปสัมผัสครับพี่น้องอ่าขอสัมผัสหน่อยนะครับผม เห็นต้นไม้แล้วนี่ ยิ่งต้นใหญ่โตแบบนี้นี่โอ้โหมัน มันให้ความรู้สึกที่แบบ มันบอกบอกไม่ถูกครับพี่น้องบอกไม่ถูกเลย <laughs> นะครับแล้วก็ไซส์ขนาดนี้นะครับผมว่า ปัจจุบันนี้ ไม่แน่ใจว่าในประเทศเราเหลือสักกี่ต้นกันแน่นะครับไซส์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อ่านี่ครับก็มีการตั้งศาลพระภูมินะครับเพื่อเป็น โดยความเชื่อของ พี่น้องที่นี่นะฮะ เป็นที่เคารพบูชากราบไหว้กันนะครับ เพราะว่าต้นไม้นี้มี โดยด้วยความเชื่อนะครับจะมี รุกขเทวดามาอยู่อาศัยนะครับ โดยเฉพาะต้นไม้ที่โอ้โหดูครับต้นนี้มากกว่าสามร้อยปี ดูสิครับพี่น้อง ความสูงนี้ผมว่าสี่สิบเมตรนะครับผม ดูชะลูดมากนะครับ พี่น้องเคยเห็นไหมครับต้นยางนาใหญ่ขนาดนี้ครับผม อ่าถ้าเคยเห็นมีที่ไหนครับแจ้งมาหน่อยเผื่อผมมีโอกาสผมจะไป ไปดูไปชมนะครับ เอ่อช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบนะครับว่าช่วงนี้ยางนาเป็นเป็นดอกนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาดูดอกของเขา นี่ครับเขาร่วงแล้วครับผม นี่ครับนี่คือดอกน่าจะร่วงหลายวันละแห้งนะครับ อ่าบาง ลูกก็สลัด หล่นลงมานะครับนี่คือลูกอ่อนนะครับ ที่ถูกสลัดลงมานะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับพี่น้องถ้ามีโอกาสดีนี่ผมตั้งใจจะมาเก็บ พันธุ์นะฮะเก็บลูกจากต้นนี้ครับพี่น้องโอ้โห เอาไปเพาะเอาไปแบ่งปันให้พี่น้อง ดีไหมครับ <laughs> เพราะว่ามันโอ้โห เป็นต้นยางนาที่ใหญ่ที่สุดแล้วครับที่เกิดจากมาจากท้องพ่อท้องแม่เพิ่งเคยเห็นนะครับ เจ็ดถึงแปดคนโอบ โดยประมาณดีไม่ดีผมว่าถึงสิบเลย นะครับ แล้วก็สง่างามมากครับผม ทั้งสง่างามทั้งอลังการ ดูใกล้ๆครับพี่น้อง อ่านี่ครับจะเห็น เป็นร่องๆนะฮะ โอ้โห อ่าบอกพิกัดนิดนึงครับถ้าพี่น้องอยากมาดูมาชมหรือว่ามีโอกาสผ่านมานะครับ อยู่ที่ หมู่บ้านดงหลวงตำบลบึงทวาย อำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร นะครับ พี่น้องสามารถ มาดูมาชมความยิ่งใหญ่ของต้นไม้ต้นยางนาต้นนี้ได้ เพราะว่ามันโอ้โหสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวจะลองออกมาห่างๆ อ่าเดี๋ยวดูมุมกว้างๆดูนะครับผม ผมขับรถมาแต่ไกลนี่มองเห็นเด่นเป็นสง่ามากนะครับ แต่พอมาดูใกล้ๆนี่โอ้โหตัวผมนี่เล็กไปเลยนะครับยิ่งเล็กไปเลย นะครับ อ่าแจ้งให้พี่น้องอีกทีนะครับพิกัดนะครับก็คืออยู่ที่ บ้านดงหลวง ตำบลบึงทวายอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนครนะครับ อ่านี่ครับพี่น้องที่มีโอกาสผ่านไปผ่านมานะครับ อ่าอย่าพลาดมาชมนะครับความยิ่งใหญ่อลังการ ของต้นยางนาต้นนี้นะครับผมว่าปัจจุบันนี้ หาดูได้ยากยิ่ง หายากกว่าหาทองนะฮะ <laughs> หาทองนี่ร้านขายทองยังมีเยอะนะครับพี่น้อง ขอให้มีเงินซื้อ แต่ต้นไม้อายุขนาดนี้แล้วก็ความใหญ่โตขนาดนี้ โอ้โหจะไปหา ได้ยากยิ่งมาก นะครับ มามาอันนี้เห็นไหม จะไปเทียบ อ่าขอทักทายพี่น้องทุกท่านเลยนะครับผม ที่บ้านแถวพี่น้องมีไหมครับต้นยางนาใหญ่ขนาดนี้ มีไหมครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับขนาดของตัวผมนะครับ อ่าเชิญพี่น้องมาใกล้ๆเลย เห็นไหมครับ <laughs> ตัวผมนี่เล็กเลยใช่ไหมฮะพี่น้อง นี่ครับ เมื่อเทียบกับต้นไม้ต้นยางนาต้นนี้ ตัวของผมนี่เล็กไปเลยนะครับเล็กไปเลยนะครับ นะฮะเล็กมากตัวเล็กมากเลยทีเดียวนะครับ ก็ถือว่า เป็นบุญ นะครับวันนี้เป็นบุญที่ได้ มาพบเจอต้นยางนา นะครับ ไม่น่าจะได้ยิน <laughs> ครับ อ่าโอเคครับพี่น้องก็ เปรียบเทียบให้ เห็นนะครับกับ ตัวของกระผมว่า มีความ เล็กนิดเดียวเมื่อเทียบกับต้นยางนาต้นนี้นะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับคาดว่า คือตอนช่วงนี้ลูกของเขาไม่ใช่ลูกดอกของเขานะครับ ร่วงแล้วก็คาดว่านับไปอีกสักหนึ่งร้อยวัน นะครับหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบวัน ลูกที่อยู่บนต้นนะครับก็น่าจะร่วง นะครับ อ่าก็คงจะมองไม่เห็นนะครับมันอยู่สูงมากนะครับตอนนี้ก็ดอก อ่าแม้ซูมก็ยังไม่เห็นเลยนะครับซูมก็ยังไม่เห็น แต่ว่าดอกดกนะครับมองไปที่ดอกดกมาก อ่านะครับ ก็ อีกสักหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบวันนะครับ ก็คาดว่าลูกยางนาต้นนี้ อ้าว ซูมออกยังไง <laughs> เดี๋ยวนะครับเมื่อกี้ซูมเข้าแล้ว ซูมออกยังไงเนาะ เดี๋ยวนะครับ ดูครับเนี่ยฮะ ความสูงนี่สามสิบสี่สิบเมตรเลยนะครับผม อ่าผมซูมออกไม่ได้แล้วตอนนี้ อ่าซูมออกได้แล้ว ก็คาดว่าอีกสักร้อยถึงร้อยสิบวันนะครับลูกก็จะแก่ เดี๋ยวจะตั้งใจนะครับ ตั้งใจจะมาเก็บ จากต้นนี้เพื่อเอาไป เพาะแล้วก็ไปแบ่งปันพี่น้อง เพราะว่าเป็นต้นแม่พันธุ์ที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะครับ โอเคครับพี่น้องก็มาเล่าสู่ฟังนะครับสำหรับพี่น้องที่มีหัวใจเดียวกัน มีหัวใจสีเขียวเช่นกันนะครับ ก็เอามาเจอต้นไม้ที่ทรงคุณค่า นะครับ ก็เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับเพื่อ ให้ได้รับรู้รับเห็นนะครับว่า ต้นไม้นั้นมีประโยชน์มีคุณค่าอย่างมากที่ เราทุกคนต้องช่วยกันปลูกแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์ ให้อยู่คู่แผ่นดินนะครับ แล้วก็ส่งต่อมอบให้กับลูกหลานของเราต่อไปนะครับผม อ่าถ้าพี่น้องมีต้นไม้ ที่มีขนาดใหญ่โตนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นอะไรก็เม้นบอกผมได้ใน ในนี้ได้นะครับเผื่อมีโอกาสผมผ่านไปผ่านมาก็จะได้เข้าไป ไปเขาเรียกไปอะไรดี ไปสัมผัสนะครับไปรับพลัง อ่าพลังเขียวหมื่นปี <laughs> นี่นะครับ ให้เป็นเขียวหมื่นปีไปเลยนะครับต้นนี้ อ่า อ่าบอกพิกัดอีกครั้งหนึ่งสำหรับพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับต้นไม้ต้นยางนาต้นนี้อยู่ที่บ้านดงหลวง ตำบลบึงทวายอำเภอเต่างอยจังหวัดสกลนคร พี่น้องสายเขียวที่มีโอกาสผ่านไปผ่านไปผ่านมาก็ขอเชิญชวน มาชื่นชม มาสัมผัสกับต้นไม้ ที่มีความยิ่งใหญ่อลังการ ซึ่งปัจจุบันนี้ ใหญ่โตขนาดนี้ผมว่าหายากยิ่งมากมาก นะครับในประเทศไทยนี่ไม่แน่ใจว่า มีสักกี่ต้นกันแน่ โอเคนะครับถ้ามีโอกาสช่วงลูกเขาร่วงเขาแก่ร่วงก็จะมาเก็บแล้วเอาไปเพาะปลูก บางส่วนก็จะแบ่งปันให้พี่น้องไปช่วยกันปลูกนะครับเพราะว่าเป็นสิริมงคลมาก ดูความยิ่งใหญ่ความอลังการนะครับ โอเคครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่มีที่มาติดตามรับชมนะครับต้องขออภัยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะครับผม อ่าไว้คลิปต่อๆไปนะครับถ้ามี อะไรที่ น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องก็จะเอามาเล่าสู่กันฟัง ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ